สวัสดีครับทุกคน วันนี้บอกลากับจะมารีวิวบ้านบอกลาให้ทุกคนมึงนะครับทุกคน นี่ครับ ตอนนี้บ้านบอกลาก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับทาสีใส่ประตูกระจกเบิดแล้วครับ ฝ้าข้างนอกข้างในนี่เฮ็ดเรียบร้อยครับ ต่อข้างบงข้างบ้านครับ เดี๋ยวสิถ่ายรอบๆให้มึงจักหน่อยนะครับ อันนี้ประตูนี่แต่ก่อนมันจะเป็นประตูไม้นะครับ แต่ว่าเปลี่ยนเลยนะครับ เพราะว่าประตูไม้น่ะ <coughs> มันงอครับซื้อมาไว้ด้วยครับ แล้วมันก็ปิดบ่สนิทครับ นั่นครับเอาวางไว้ตรงนั้นครับ ประตูไม้นะครับซื้อมาบ่แพงครับ มันก็งอนะครับ แต่เวลาปิดมันปิดบ่สนิทครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนมาเป็นประตูกระจกนะครับ ไปครับ เดี๋ยวพวกเราจะพาไปมึงข้างในครับ ครับข้างในนะครับใส่ฝ้าเรียบร้อยแล้วครับ บ้านหลังน้อยๆบอกลาครับ แต่ทีนี้มีสองห้องนะครับ ห้องที่ทีมแล้วก็ห้องบอกลาครับ อันนี้ก็จะเป็นโซฟาครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็นโทรทัศน์แล้วก็ตู้โชว์ครับ อันนี้ประตูก็ใส่แล้วนะครับ แต่ก่อนบ่มีประตูครับ ไปกันครับไปครัวกันครับ ทางนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าบอกลานะครับ อันนี้ก็จะเป็นตู้ไว้ใส่กับข้าวครับมีครับมีขนมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตู้เย็นโต๊ะหม้อข้าวครับ อันนี้ก็ถังข้าวสารนี่ครับ บัดนี้เพิ่งนี่ก็ที่บอกลาก็เรียกกับข้าวข้างนอกนะครับ มองเดิมไหมครับ ล้างจานให้กับข้าวซักผ้าครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ต่อออกมาเบิดแล้วครับ นี่แหละครับทุกคน เงินเฮ็ดคลิปบอกลานะครับ ทุกคน เงินเฮ็ดคลิปบอกลาเองนะครับบอกลาต่อเติมบ้านจนมาถึงเท่าเดี๋ยวนี้เลยครับ เริ่มแรกที่ซื้อที่เฮ็ดบ้านนี่ก็มีแต่เงินบอกลาเฮ็ดคลิปเลยนะครับ แม่เก็บไว้แล้วก็มาซื้อที่ซื้อที่เสร็จแล้วก็มาเฮ็ดบ้านครับ ตอนที่เฮ็ดเสร็จแล้วแล้วเขามาอยู่ยังบ่เสร็จดีนะครับ ก็เสร็จเป็นบ้านอยู่ได้แล้วครับ แต่ว่ายังบ่เสร็จนะครับ ยังบ่ได้ใส่ฝ้ายังบ่ได้ทาสียังบ่ได้ต่อข้างนอกข้างนอกนะครับเมื่อนี้ครับพวกหลายเฮ็ดจนเรียบร้อยเบิดแล้วครับ ปีนี้ก็มาต่อเติมเพิ่มแล้วก็ต่อเติมเพิ่มนะครับนี่ใส่ประตูกระจกสองบานแล้วก็ประตูกระจกตรงนั้นอีกครับ แล้วก็ต่อ แล้วก็ต่อหลังบ้านครับ แล้วก็ทาสีครับ ทาสีภายนอกภายใน แล้วก็ตีฝ้าข้างนอกข้างในครับ แต่ข้างในบ้านในห้องบักหล้านี่ก็ตีแล้วครับ ติดแอร์แล้วครับ ทั้งเบิดนี่เบิดไป 120,000 ครับ
เฮ็ดอีหยังแน่ครับ 120,000
เฮ็ดประตูกระจกสองบาน แล้วก็ทาสีบ้านครับ แล้วก็ต่อเติมข้างหลังบ้านครับ แล้วก็ใส่ประตูกระจกตรงนี้ครับ แล้วก็ตีฝ้า แล้วก็ใส่ไฟอันนี้ครับ ทาสีกะทาข้างนอกข้างในนะครับ นี่แหละครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สวยงามบ่ครับ แต่ก่อนนี่โซฟาจะอยู่หม่องนี้นะครับ แต่ว่าย้ายไปหม่องนู้นแล้วครับ โทรทัศน์ก็จะอยู่หม่องนี้นะครับ แต่ว่าเอาตู้มาไว้ตรงนี้แหละครับ แต่ก่อนตู้มันต้องอยู่ตรงนู้นนะครับ แต่ว่าบักหล้าย้ายมาตรงนี้แหละครับ เป็นจั่งใดครับ บ้านหลังน้อยๆ ของบักหล้า สวยงามบ่ครับ และบักหล้าก็กราบที่ทุกคนเบิ่งคลิปบักหล้ามาตลอดครับ แล้วก็จนบักหล้ามีเงินเฮ็ดบ้านจนถึงเท่าเดี๋ยวนี้เลยครับ ตอนนี้ก็เสร็จเบิดแล้วนะครับ บ้านนี้ครับ กะบัดทีนี้ถ้าเฮ็ดคลิปได้เงินดีๆ ก็สิได้เก็บไว้เป็นเงินเก็บของเฮาครับ กะตั้งแต่เฮ็ดคลิปมานี่ กะบ่ได้มีเงินเก็บครับ เพราะว่าเอามาเฮ็ดบ้านครับ แล้วก็ให้ตากับยายซื้อรถซื้อเรือจนเท่าเดี๋ยวนี้แหละครับ รถไฟฟ้าบักหล้าก็ซื้อให้ครับ นี่แหละครับ ก็บ่ได้มีเงินเก็บปานใด ต่อไปก็สิได้มีเงินเก็บแน่นะครับ เพราะว่าเฮ็ดบ้านเสร็จแล้วครับ แต่ว่าก็ต้องให้ตากับยาย แต่ว่าก็ต้องให้ตากับยายเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าบ่แม่นบ่ได้ให้เลยครับ เดี๋ยวอีตากับยาย เดี๋ยวอีตากับยายนี่สิบ่มีกินครับ เพราะว่าบ่มีคนหาให้นะครับ มีแต่หลานนี่แหละครับ หาให้ครับ พุ้นครับ ย่างไปย่างมาอยู่พุ้นล่ะครับ ไปแล้วครับ ก็มาอวดบ้านหลังน้อยๆ ส่ำนี้ล่ะครับ บักหล้าก็ขอตัวไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บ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 